อย่างที่ได้เกริ่นไว้นะคะว่ารายการของเราวันนี้เราจะต่อยอดการเมืองกันนะคะว่าอนาคตใหม่ของพรรคก้าวไกลอนาคตใหม่ของก้าวไกล <laughs> เป็นพรรคไม่ได้แล้วอนาคตใหม่ของก้าวไกลจะเป็นยังไงแล้วอนาคตทางการเมืองไทยจะเป็นยังไงต่อหลังจากที่ศาลมีคำวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลออกมาแล้วมติเอกฉันท์ด้วย9-0 ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค10 ปีนะคะช่วงนี้เราพูดคุยกันกับศาสตราจารย์ดร.ฐิตินันท์ พงษ์สุทธิรักษ์ท่านเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราในรายการแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์ฐิตินันท์ค่ะ
สวัสดีครับคุณกวางครับคุณ
สวัสดีครับนะครับ
ค่ะ
ต๊อกครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนอื่นเนี่ยขอถามอาจารย์ก่อนว่าผลคำวินิจฉัยของศาลที่ออกมาเมื่อวานมีอะไรที่ในส่วนของอาจารย์ฟังแล้วรู้สึกว่าเกินกว่าที่คาดไปไหมคะ
ความจริงเราก็ได้คาดคะเนกันมาแล้วนะครับว่าจะออกเป็นอย่างนี้เพราะว่าตอนช่วงต้นปีเนี่ยในเรื่องเดียวกันเนี่ยคำตัดสินศาลก็ตัดสินไว้แล้วว่า9-0
ค่ะ
ว่าเป็นการ
ครับ
ล้มล้างระบอบ ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขใช่ไหมครับในการเสนอที่จะแก้มาตรา 112 นั้นเพราะฉะนั้นมาถึงคิวนี้เนี่ยผมก็ไม่แปลกใจและผมคิดว่าหลายๆคนก็คิดว่า ไปทำนองนี้แหละนะครับถึงแม้ว่าหลายๆคนก็อาจจะมีความหวังว่ามีเรื่องเทคนิคของการ
ครับ
ฟ้องกระบวนการฟ้องของกกต.
ข้ามขั้นตอน
อะไรต่ออะไรเงี้ยนะครับขั้นตอนแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ผลตอนต้นปี 9-0 นี่มันชัดเจนแล้วนะครับแต่นี้ผลที่ตามมาคือว่าถ้ามันเป็นครั้งแรกนะที่แบบเหมือนว่าไม่ได้มีก่อนหน้านี้เป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นเรื่องที่อยากจะพอฟังได้นะครับแต่นี้พอมาถึงก้าวไกลหลังจากที่ยุบอนาคตใหม่แล้วก็อาจจะไม่รวมไทยรักษาชาติก็ได้ถ้าย้อนไปถึง
ครับ
ปี 5051 นะครับพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนเนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันเป็นทิศทางแนวโน้มเป็นระบบแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นระบบว่าพรรคที่ชนะเลือกตั้งเนี่ยโดนยุบอยู่เรื่อยๆ ถ้าพรรคที่ชนะเลือกตั้งโดนยุบอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่เกิดการพัฒนาประชาธิปไตยขึ้นหรอกครับ
เดี๋ยวนิดนึงอาจารย์ฐิตินันท์ระบบอะไรครับระบบยุบพรรคที่ชนะเหรอมันมีแบบระบบแบบนี้ด้วยเหรอ
ระ บบของการ กำหนดทิศทางการเมืองที่ไม่ได้มาจากเสียงประชาชน ก็คือว่าพรรคไหนที่ชนะเลือกตั้งก็สมัยก่อนไทยรักไทยชนะตั้งเยอะใช่ไหมครับ
โดยใช้กระบวนการพิเศษ
ก็มาจากฝั่งตุลาการคือโดยมากเราก็จะมีฝั่งตุลาการนะครับทุกๆประเทศเนี่ยฝั่งนิติบัญญัติฝั่งบริหารใช่ไหมครับ
ครับ ครับสามเสาหลัก
แต่ว่า ของเราเนี่ยอาจจะ มีกองทัพแฝงอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ตุลาการก็ดูเหมือนว่าเป็นฝั่งที่จะกำหนดทิศทางทางการเมืองไทย ในช่วงเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา
ครับ
โดยการยุบพรรคแล้วก็มีการยึดอำนาจด้วยนะครับมันมี2อย่างน
ครับ
ค่ะ
ะยุบพรรคแล้วก็ยึดอำนาจ
ขออนุญาตถามอาจารย์แบบตรงไปตรงมานิดนึงอันนี้ผมก็พยายามไปค้นมาแล้วมันไม่เจอจริงๆเผื่อว่าความรู้ผมอาจจะน้อยนะครับอาจารย์มันมีประเทศไหนในโลกที่ยุบพรรคบ่อยยุบพรรคเยอะแบบประเทศไทยไหมเพราะว่าต้องยอมรับจริงๆว่าในรอบ 17-18 ปีที่ผ่านมาเรายุบไปกี่พรรคกันครับอาจารย์
30 กว่าพรรคนะครับ
30 กว่าพรรค
คือถ้าพรรคใหญ่ๆที่เรารู้จักกันแล้วตอนแรกเราได้ยินแบบ 3-4 พรรคแต่จริงๆมีพรรคอื่นๆพรรคย่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
เออ ฮะ
ครับรวมหมดแล้วนะครับตอนนี้ แต่พรรคใหญ่ๆคือพรรคที่เราจะจำได้เพราะว่าพรรคที่ใหญ่ก็คือพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงจากประชาชน
ครับ ถ้าพรรคใหญ่ๆนะที่ผมจำได้ก็จะมีไทยรักไทยพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมาธิปไตยตอนนั้นก็ยังไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แล้วก็มาไทยรักษาชาติอนาคตใหม่แล้วก็มาเนี่ยก้าวไกลแต่มันก็จะมีพรรคย่อยๆที่โดนยุบไประหว่างทางอีก
พลังประชาชน ไทยรักษาชาติ ก้าวไกล
ครับ
ครับ
ที่ต่างออกไปคือว่าอนาคตใหม่กับก้าวไกลเนี่ยเขามาแนวใหม่
ครับ
แนวใหม่ก็คือว่าฐานเสียงเขาเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่หนุ่มสาวแต่ว่าเขาชนะเลือกตั้งพรรคก้าวไกลปีที่แล้วเนี่ยผมก็สังเกตว่าเขาชนะทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ชนะท่วมท้นเลยในกรุงเทพนะ 32 ใน
ค่ะ
33 เขตแล้วก็แนวใหม่ก็คือว่าเขาต้องการจะปฏิรูป
ครับ
ถ้าว่าไปแล้วสมัยก่อนที่ยุบพรรคพวกไทยรักไทยกับพลังประชาชนมัชฌิมาชาติไทยอะไรพวกนี้เนี่ย ก็เป็นพรรคที่เรียกว่าการเมืองเก่าอะนะครับการเมืองเก่าเราอาจจะเรียกว่าการเมืองน้ำเน่าก็ได้การเมืองเก่าก็คือว่าการเมืองแบบว่าการหากินคือนักการเมืองก็เป็นธุรกิจแบบหนึ่งนะครับ
อืม ท้องถิ่นพรรคพวก
ท้องถิ่นเป็นระบบอุปถัมภ์
ครับ
เข้าสู่อำนาจผ่านการเลือกตั้งเสร็จแล้วก็เหมือนกับว่ามีโปรเจกต์ต่างๆหรือว่าการจัดซื้อจัดจ้างมีโครงการต่างๆที่เหมือนกับว่าถอนทุน
ครับ
นะครับ
ก็คือในอดีตเนี่ยแน่นอนมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโกงอ่ะใช้คำนี้แล้วกันมันจะทุกคนจะถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวกับการโกงแต่ว่าก้าวไกลนะคนใหม่เขาไม่ได้โดนเรื่องนี้
เนี่ย นะ ครับครับ ก็ มี ครับ คือเขายังโดนไม่ได้เพราะเขายังไม่มีอำนาจเลย
ครับผม
นะคือถ้าเกิดเขาอยู่ถ้าไม่เคยเป็นรัฐบาลเลย
เขายังไม่เคยเป็นรัฐบาลเลย เออ
ไม่ได้รับคะแนนเสียงประชาชนนะครับสมัย อนาคตใหม่นี่ก็8ล้าน
ครับ
ค่ะ
นะครับมาก้าวไกล
14 ล้าน
14.4 ล้านนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งพรรคที่ชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งถ้ารวมๆแล้วเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับ2ก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ยนะครับเขาได้ชนะเลือกตั้ง
อืม
2 ส่วน 3นะครับ
ค่ะ
66-67% ของเสียงประชาชนเนี่ยถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยเขาเป็นรัฐบาลไปแล้ว
ครับ
คุณพิธาก็เป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วตอนนี้ของประเทศเราก็มีความ ไม่ปกติธรรมดาคือว่าก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่เราได้ทราบกันมานะครับก็มีการแยก2พรรคนี้ฝั่งหนึ่งก็โดน ข้อกล่าวหาไปเป็นฝ่ายค้านอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกับโดนดึงเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับสองพรรคนี้ก็แยกกันไปในที่สุดแล้วเราก็ผ่านมา15เดือนว่าไปแล้วเนี่ยเกือบ15เดือนนี้ประเทศไทยไม่ได้ขยับไปข้างหน้าเลย นะครับ
ครับ
ผลเลือกตั้งที่ออกมานี่คือไม่นับ
เหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไปตามทิศทางที่กำหนดที่เราเห็นมานะฮะไม่ใช่
อาจารย์คะถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะข้ามไปช็อตอื่นๆเนี่ยขอย้อนกลับมาที่เรื่องของคำวินิจฉัยนิดนึงคือพออาจารย์บอกว่ามีคำวินิจฉัยมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะเอา 3/67 ที่พูดกันเมื่อวานเยอะๆในศาลเนี่ยคือบางคนตั้งคำถามเรื่องไทม์ไลน์ด้วยว่าทำไมถึงต้อง ใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนกว่าจะมีคำตัดสินออกมาเมื่อวานนี้ค่ะ
คืออันนี้เราก็ไม่ทราบได้นะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่า ผมก็คิดเหมือนกันว่าถ้าจะตัดสินอย่างนี้แล้วในเมื่อตัดสินไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย 9-0 นี่ก็ชัดเจนแล้วเนี่ยก็น่าจะรวบรัดไปเลยหมายความว่าให้มัน
อืม
จบ
จบไป
จบ
ตั้งแต่
เลย
ไปเลยนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเห็นต้องการจะเห็นกระบวนการที่มันมีครรลองที่เหมือนกับให้มี
ตรงนั้น ข้อมูลหรือเปล่า
การแลกเปลี่ยนอะไรต่ออะไรเงี้ยนะครับแต่ในที่สุดแล้วก็ผลก็ออกมาเหมือนเดิม
ครับ
ที่เราเข้าใจกันอยู่ดี
งั้นสมมติฐานนิดนึงได้ไหมครับตั้งเป็นสมมติฐานว่าถ้าสมมติว่า นับตั้งแต่เดือนมกราคมผ่านไปแค่เดือนเดียวแล้วเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้หรือว่าก่อนสงกรานต์ก็ได้นะครับกับที่มีการยุบพรรคเมื่อวานนี้เนี่ยอันไหนที่มันจะดูเรียกว่าทำให้ประชาชนออกมารู้สึกเดือดดาลหรือคับแค้นใจมากกว่ากันเพราะหลายคนบอกว่าการทอดเวลาอาจจะเป็นเทคนิคในการทำให้เกิด soft landing เหมือนให้คนหลายคนเตรียมตัวเตรียมใจว่า
คนเริ่มรับรู้ไปแล้วหรือเปล่านะคะ
ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ไม่รอดก็ไม่เป็นไรหรอกให้เตรียมตัวแล้วขณะเดียวกันก้าวไกลเองก็มีเวลาในการเตรียมตัวเตรียมพรรคสำรองด้วย
คือความเดือดดาลที่คุณตาพูดถึงเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไล่เลี่ยกันนะครับ
ไม่ได้ต่างกัน
ไล่เคียงคือไม่ต่างกันมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัดสินตอนนั้นแล้วก็ยุบ
อืม
หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับความโกรธแค้นอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ใกล้เคียงกันแหละ
ครับ
แต่ว่าพอผ่านมาถึงจุดนี้เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าบางคนอาจจะไปเหมือนกับว่ามีความหวังนะฮะคือถ้าตัดสิน9-0แล้วก็ยุบไปเลยตอนช่วงนั้นนะครับ
อ๋อ
อา
มันก็คือจบไปเลยแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้นะคนก็คิดว่าผ่านมาหลายเดือนเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับคนก็เห็นนะครับว่าอาจจะมีเรื่องเทคนิคของกกต.ว่า
อืม
กระบวนการฟ้องเนี่ย ไม่ครบรูปแบบไม่สมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยนะครับคนก็มีความหวังว่าอาจจะแบนแค่ตัวหัวหน้าพรรคผู้บริหารพรรคอะไรเป็นบุคคลรายบุคคลไปไม่ใช่ทั้งพรรคโดนยุบอะไรเงี้ยแ
ครับ
ค่ะ
ต่ความหวังเหล่านี้ในที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ก็คือผลก็เหมือนเดิมที่เราทราบกัน
อืม
ผมก็เลยคิดว่าดีไม่ดีความโกรธแค้นนั้นมันมากขึ้นด้วยซ้ำที่ทอดเวลามาถึงขนาดนี้
มันถูกสะสมมา
แต่มันมีเรื่องการตัดสิทธิ์ด้วยจริงๆบางคนวิเคราะห์ว่าเอ๊ะอาจจะแบบตัดสิทธิ์แค่5ปีหรือเปล่าแต่พอออกมาว่าเป็นตัดสิทธิ์10 ปีจริงๆก็จะเหมือนกับส่วนใหญ่ที่มีการยุบพรรคมาก่อนหน้านี้ว่าตัดสิทธิ์10ปีบางคนบอกว่าอันนี้เป็นการลดให้แล้วนะเพราะเมื่อก่อนนี้ก็คืออาจจะจริงๆแล้วตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตก็ได้อาจารย์มองยังไงคะ
อืม
เรื่องตัดสิทธิ์เนี่ยนะครับ มีอยู่2ประเด็นใหญ่ๆผมคิดว่าคือการตัดสิทธิ์เนี่ยมันเพิ่มเวลาคือสมัยก่อนตอนแรกๆ5ปีนะ
อ๋
ครับ
พรรคไทยรักไทย5 ปีนะครับ
อตอนนั้น5ป
แล้วก็พีลังประชาชนนี่ก็5ปีตอนนี้
ค่ะ
พอมาตอนหลังเนี่ยเพิ่มเป็น10ปี10ปีนี่เราต้องถามว่าทำไมถึง10ปีเลยนะ10ปีนี่นานนะแล้วก็
อืม
นาน
มีแบบ
นาน
มากค่ะ
ตลอดชีวิตก็ยังมีนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งว่ามันนานนะครับนานแล้วก็การโทษที่ได้รับเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันยุติธรรมหรือเปล่านะครับขนาดนี้เลยหรือ
อืม
สองก็คือว่าในการตัดสิทธิ์ บ่อยๆเนี่ย
อืม
คุณกวาง ในประเทศไหนก็ตามนะครับคุณตา มันก็จะมีคนที่มีความรู้ความสามารถหรือคนหนุ่มสาวนี่แหละครับ
อืม
เหมือนกับว่าจะไปลงทำงานการเมืองเนี่ยมันก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วคนที่ไปลงทำงานการเมืองเราใช้คำว่านักการเมืองแบบนักการเมืองก็มีภาพพจน์ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าผมอย่างที่ผมเรียนคือถ้าดูในการเมืองสมัยเก่าการเมืองเก่าการเมืองน้ำเน่าอะไรเงี้ยภาพพจน์ก็ไม่ดีจริง
อืม อืม
แต่ว่าพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองใหม่อ่ะเขายังไม่เคยเป็นรัฐบาลเลย
อืม
เพราะเขาจะไปคอร์รัปชันได้ไงในเมื่อยังไม่เคยมีอำนาจนะฮะตอนนี้ พอเราตัดสิทธิ์ไปมากๆเนี่ยคนที่เหลืออยู่ไม่ค่อยมีใครเหลือนะ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับคนหนุ่มสาวที่ไหนครับเห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปเล่นการเมืองเข้าการเมืองทำงานการเมือง พรรคอาจจะโดนยุบพรุ่งนี้สัปดาห์หน้าเดือนหน้าตัวเองอาจจะโดนตัดสิทธิ์10 ปีดีไม่ดีตลอดชีวิตมันคุ้มไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความรู้ความสามารถเขาไม่ไปทำการเมืองก็จะเหลือแต่คนที่ไม่ค่อยมีความรู้ความสามารถ
พูดง่ายๆว่ามันเป็นการไปตัดขั้นตอนกระบวนการงอกเงยให้สวยงามของประชาธิปไตยไทย
ครับคือการพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยก็ต้องมีทั้งคนทั้งสถาบันทั้งกฎกติกาต่างๆใช่ไหมครับ
ครับ
พอมีการยึดอำนาจแล้วก็เริ่มใหม่เนี่ยมันก็เหมือนกับต้องตั้งไข่ใหม่นับศูนย์นับหนึ่งใหม่ใช่ไหมครับ
นับหนึ่งใหม่
แล้วก็คนที่โดนตัดสิทธิ์ไปทั้งหลายเนี่ย นอกจากคนใหม่ไม่อยากเข้าแล้วคนเก่าเขาก็ ริดรอนเหมือนกับว่าล่อยหลอไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็จะเหลือใครครับก็จะเหลือพวกเก่าๆ
ก็ต้องตั้งใช้เวลาปั้นขึ้นมาใหม่อีก
ครับ
ผมคิดว่าประเทศเราอ่ะเสียดายครับคนที่มีพรสวรรค์ความเก่งเราดูแต่กีฬาโอลิมปิกเนี่ยนะประเทศไทยก็เหมือนกับว่าก็พอสู้เขาไหวอะในหลายๆเรื่องเนี่ยเราไม่น้อยหน้านะผมคิดว่าคนที่มีพรสวรรค์ผมเป็น ครูเนี่ยนะครับมา30 ปีเห็นนักเรียนผมก็เคยไปสอนที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างการเรียนการสอนเนี่ย เด็กไทยนี่หัวดีนะครับแล้วก็ขยันคือไม่น้อยหน้าใครหรอก คนที่มีพรสวรรค์ในประเทศไทยแต่ว่าพอมาถึงเรื่องการเมืองเนี่ยคนที่จะมีพรสวรรค์มีความรู้ความสามารถเข้ามาปุ๊บนะครับว่าโดนตัดสิทธิ์ไปอย่างนี้เนี่ยนะครับโดนยุบพรรคไปอย่างนี้อีกหน่อยก็ไม่มีใครอยากเข้าและที่เหลือก็ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆ
ค่ะอุ๊ยด้วยเวลานะคะเดี๋ยวเราต้องเผื่อเวลาไว้แล้วงั้นขอข้ามช็อตไปนิดนึงจากเรื่องของคำวินิจฉัยนะคะข้ามไปว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของความโกรธแค้นอาจารย์คะเดี๋ยวสนามต่อไปจะมีเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นอบจ.ราชบุรีมีการเลือกตั้งสสที่พิษณุโลกอาจารย์คิดว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นคะแนนที่มากขึ้นได้ไหม
เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญไหม
เป็นจุดเปลี่ยนไหมหรือว่ายังไงคะ
ผมคิดว่ามันเป็นจังหวะนะครับคือว่าจังหวะนี้เนี่ย พิษณุโลกราชบุรีเนี่ยมันจะสำคัญมันเพราะว่ามันเป็นการทดสอบทันทีเลย
อืม อืม
ครับ
นะครับว่ากระแสประชาชนเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับว่าถ้าเกิดผลออกมาท่วมท้นนะครับว่ามันเป็นการแสดง เสียงแสดงสิทธิ์ว่าไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นผลที่ชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นที่น่าจับตามองเป็นพิเศษเพราะเป็นจังหวะนี้ครับ
ค่ะแล้วพรรคใหม่ตอนนี้มีคนบอกว่ามองไปที่คุณไหมสิริกัญญาถ้าเกิดว่าเป็นตัวคุณไหมขึ้นมาจริงๆเนี่ยน่าสนใจแค่ไหนคะเพราะจะเป็นพลังหญิงสู้กับคุณอุ๊งอิ๊งด้วยนะคะ
ครับ อืม
คือ ผมคิดว่าเรื่องคนเนี่ย ยังไม่สำคัญเท่าเรื่อง กระบวนการคนและพรรคนี่ก็สำคัญนะครับคือว่าใครจะเป็นหัวหน้าแล้วก็ความสามารถต่างๆแล้วเราก็อย่างที่ผมเรียนเนี่ยมันก็ล่อยหลอลงเรื่อยๆจากคุณหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่มาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็โดนสอยโดนตัดสิทธิ์กันหมดนะครับมาเป็นรุ่นที่3เนี่ยนะครับก็ว่าจะเป็นคุณสิริกัญญาก็ได้หรือคุณอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันแต่ว่าตัวชื่อพรรคก็สำคัญเหมือนกันในระดับหนึ่งแต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยผมคิดว่ามันคือขบวนการมากกว่าที่ต้องการจะเห็นการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปการปรับตัวของประเทศไทยให้มันสามารถเดินหน้าก้าวหน้าทันสมัย
ค่ะ
ทันเท่าเทียมทัดทานกับคน เพื่อนบ้านได้ชาวโลกได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นขบวนการของการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงที่ไม่ว่าจะเป็นใครมาบริหารพรรคชื่ออะไรเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ที่สำคัญที่อยู่ที่สุดและที่น่าจับตามองที่สุด
ครับ ครับคือ
ขบวนการที่หมายถึงตัวระบบ ข้างนอกเหรอคะ
ขบวนการก็คือความคิด เจตนารมณ์ ความประสงค์รวม
อืม
ว่าอยากจะเห็นมีการปฏิรูปเศรษฐกิจไม่ให้มีการผูกขาดอย่างเงี้ยสมมุตินะครับมีการปฏิรูปกองทัพอะไรเงี้ยนะครับคือให้เรามีความให้ประเทศไทยมีความทันสมัยแล้วก็
อืม ครับ อืม
ก้าวทันก้าวหน้าทันประเทศอื่นๆเขาพูดง่ายๆในโลกนี้นะครับเราไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันเริ่มมีอาการทรุด
อืม
นะอาการทรุดก็คือว่าเราจะโตมาสัก 1 2 3% ไม่เกินนี้นะครับ 2% เวียดนามนะครับสมัยก่อนสอนหนังสือง่ายเลยเวียดนามจะแค่ครึ่งหนึ่งของเรา
ค่ะ
ครับ
นะครับ มูลค่าของ GDP เขาเนี่ยตอนนี้เขาจะไล่ทันเราแล้วอีก5ปีข้างหน้าถ้าเวียดนามขยายตัวเศรษฐกิจ 6% นะครับต่อปีของเราเนี่ยมาสัก 2-3% ต่อปีเนี่ยเขาจะแซงหน้าเรา
ครับอาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตพักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายมาว่ากันต่อกับภาพรวมของการเมืองหลังจากนี้ก้าวต่อไปของคนของอดีตก้าวไกลนะครับเขาจะไปยังไงกันต่อแล้วก็ที่สำคัญมุมมองที่นานาชาติมีต่อประเทศไทยจะส่งผลไหมเนี่ยการยุบพรรคก้าวไกลการตัดคุณพิธาซึ่งต้องยอมรับว่าต่างชาติรู้จักคุณพิธา popular มากๆน่าจะเป็นนักการเมืองที่ popular ที่สุดในประเทศไทยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วมันจะส่งผลอะไรไหมโดยเฉพาะเรื่องของการค้าการลงทุนเดี๋ยวช่วงหน้าถามอาจารย์ต่อนะครับช่วงนี้พักสักครู่เดียว
ไทยตอนนี้กำลังเข้มข้นมากทีเดียวนะคะหลังจากที่มีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลนะคะตอนนี้มีการมองจากต่างชาติเข้ามานะคะมีการออกเป็นแถลงการณ์ทั้งจากกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐทั้งจาก EU ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุยกับอาจารย์ฐิตินันท์ต่อนะคะว่าภาพลักษณ์ของไทยตอนนี้ส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนอาจารย์คะต่างชาติเขามองเข้ามาการเมืองในบ้านเราตอนนี้เขามองเข้ามาแล้วเขาเห็นอะไรบ้างคะ
คือเราก็ได้รับฟังมาเหมือนกับว่ามันมี การพูดว่ามันเป็นการแทรกแซงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับคือผมคิดว่า ประชาคมโลกเนี่ยเขามองไทยจริงๆแล้วเขามองด้วยความแบบเหมือนกับเป็นกองเชียร์ด้วยนะเพราะว่าอย่างนี้ครับ คือเขาไม่คิดอย่างนี้กับเวียดนามหรอก หลายๆประเทศที่เหมือนกับบรูไนกัมพูชาอะไรเงี้ยเขาก็จะ มองไปแบบนึงคือเขามีความหวังกับไทยสูง
อืม
เพราะสมัยก่อนเนี่ยสัก30ปีที่แล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยมีแนวโน้มที่ดีมีนิมิตหมายที่จะเป็นประชาธิปไตยแบบเต็มตัว
ครับ
ค่ะ
หลังจากพฤษภาธมิฬใช่ไหมครับนี้คนก็จับตามองแต่แล้วก็เหมือนกับว่าพอมา20ปีที่แล้วเนี่ยในวันเวลาผ่านไปก็มีการรัฐประหารแล้วรัฐประหารอีก2รอบแล้วมายุบพรรคต่างๆเนี่ยมันก็เลยเกิดข้อกังขาคนเขาก็เหมือนกับว่าผิดหวังนะครับแล้วเขาก็จับตามองเพราะประเทศไทยเป็นประเทศสำคัญครับในยุทธศาสตร์ ทหารความมั่นคงของโลกต่างๆอินโดแปซิฟิกอะไรความขัดแย้งตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนอะไรต่างๆเงี้ยไทยก็เป็นศูนย์กลางของอาเซียนในระดับหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยก็เราก็คือว่า
ค่ะ
ทุนเดิมเนี่ย ไม่น้อยนะก็เป็นที่จับตามองพอมาถึงตรงนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยมันเป็นการยุบพรรคที่ต่อเนื่องจากการยุบพรรคต่างๆที่เราได้พูดมานะครับได้ สนทนากันมาไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทยพลังประชาชน
ค่ะ
ไม่ต้องรวมไทยรักษาชาติก็ได้มาถึงอนาคตใหม่แล้วก็มาก้าวไกลอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เขาก็เริ่มเห็นละคือประชาคมโลกเนี่ยอันนี้มันไม่เป็นประชาธิปไตยละนะครับ
อนาคตใหม่
ผมคิดว่าพวกตะวันตกเนี่ย ประเทศพวก EU สหรัฐนะครับแล้วก็ UN ก็ตามอะไรเงี้ย ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกคือว่าเขาก็พูดไปตามนั้นแต่อย่าลืมนะครับเวลาเขาพูดเนี่ยเขาพูดแทนประชาชนคนไทยที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกพรรคก้าวไกลที่โดนยุบ
อืม
นะฮะ 14.4 ล้านคนเนี่ยใครจะพูดแทนเขาได้นะครับก็พวกนี้ก็พูดได้ในระดับหนึ่งนะฮะ
อืม
ถ้ารวมแล้วรวมพรรค เพื่อไทยมาด้วยก็ได้เพราะว่าเขาก็มีจุดยืนร่วมกันก่อนเลือกตั้งนะครับแต่ว่าผมคิดว่าประเทศที่สำคัญเนี่ยคือ ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้
ค่ะ
ครับ
อย่าลืมนะครับว่าที่ผ่านมาที่เขาได้พบปะกันเนี่ยคุณพิธาอะไรเงี้ยมีญี่ปุ่นด้วยเกาหลีใต้ด้วยนะ
อาใช่
ครับอืม
ครับแต่ขาดอินเดียนะอินเดียไม่ค่อยยุ่งกับเรื่องพวกนี้อินเดียก็ไปอีกทางแต่ว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้แม้กระทั่งในอาเซียนเองเขาก็มีความเป็นห่วงแต่อาเซียนเขาก็มี
ๆ
ธรรมเนียมปฏิบัติว่าเขาจะไม่แทรกแซงกิจการภายในเขาก็ไม่พูดมากแต่ผมก็พูดก็เห็นเหมือนกันว่าเขามีความเป็นห่วงเหมือนกันนะครับคือเขาก็เชียร์เหมือนกันตอนนั้นคุณหลังเลือกตั้งใหม่ๆผมไปเดินทางไปต่างประเทศไปสนทนาวิชาการอะไรเงี้ยนะครับคนก็ถามว่าพิธาจะเป็นนายกกันเหรอแล้วคุณเนี่ยประเทศไทยจะได้เดินหน้าสักทีอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้พอมาเหตุการณ์ก็คาราคาซังมา10
ครับ
กว่าเดือนเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไทยนี่ไม่เดินหน้าละเหมือนกับว่าจะย่ำอยู่กับที่เหมือนเดิมละนะครับเขาก็เลยคิดอย่างนี้ก็เลยคิดว่า ต่างชาติเนี่ยมันไม่ใช่แค่พวกตะวันตกนะครับมันก็มีพวก ในอาเซียนในระดับหนึ่งแล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีใต้เขาก็เหมือนกับว่าให้กำลังใจเป็นกองเชียร์อยากเห็นประเทศไทยก้าวข้ามตรงนี้ไป
ค่ะ
ครับ
ความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไอ้ประชาธิปไตยอะไรเงี้ยมันก็คือการบริหารจัดการประเทศนะฮะที่มาจากเสียงประชาชน
อืม ครับ
แล้วมันก็สามารถเดินหน้าเป็นที่ยอมรับได้ด้วยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องต่างประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องของการลงทุนด้วยนะ
ค่ะ
อืม
คืออย่างที่ผมเรียน
เกี่ยวเนื่องกันน่ะ
เนี่ยจะถามต่อเลยเพราะต้องยอมรับว่าการเมืองเศรษฐกิจเนี่ยมันผูกกันมันแยกจากกันโดยไม่ขาดที่ผ่านมาหลายคนก็บอกว่าอ่ะเราหลุดจากรัฐบาลที่เรียกว่าเป็นผลพลอยมาจากทหารจากการยึดอำนาจพอมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจริงๆการค้าการลงทุนก็น่าจะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งแต่เท่าที่ดู10กว่าเดือนที่ผ่านมาอาจจะเพราะเศรษฐกิจโลกมันก็ไม่ดีอยู่แล้วเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่ไปซ้ำเติมอีกหรือเปล่าครับในมุมของอาจารย์
มันเป็น ครับถ้าคุณตาสังเกตเนี่ยเรามีต้นทุนสูงมาก กับเหตุบ้านการเมืองที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคการยึดอำนาจอะไรต่างๆสังเกตนะครับว่า10
ครับ
กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพลาดรถไฟขบวนเซมิคอนดักเตอร์อะไรเงี้ยคือตอนนี้มันมีนวัตกรรมที่พุ่งมากเลยนะครับในโลกนี้
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเรื่อง AI พวก Machine Learning ปัญญาประดิษฐ์อะไรต่างๆเนี่ยคือเศรษฐกิจไทยเนี่ยเรายังพึ่งเรายังหากินกับบุญเก่า
อุตสาหกรรมเก่า
ก็คือว่าที่ตั้งขึ้นมาเมื่อสมัยสัก 30-40 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับสมัยรัฐบาลพลเอกเปรมอะไรเงี้ยก็ยังพอหากินได้ระดับหนึ่งแต่นี้มันเริ่มเห็นแล้วว่ามันอิ่มตัวแล้ว
อืม
แล้วเราเริ่มมีอาการแบบทรงๆสุดๆทรงๆสุดๆก็คือว่าเศรษฐกิจขยายตัว
ครับ
2% 1.5 2 2 กว่าแทนที่จะเคยเป็น 4-5 นะครับสมัยก่อน
อืม
7 8 9 10 10% 12% ยังมีเลยเพราะฉะนั้นพอ
ค่ะ
อาการอย่างเงี้ยมันเริ่มเห็นว่าคนเนี่ยรายได้ ไม่พอละ
อืม
ครัวหนี้สินครัวเรือนเนี่ย 92% เนี่ยนะครับมันแปลว่า
เพิ่มสูงขึ้นเยอะมาก
กำลังซื้อมันจะลดลงนะครับและมีเงินเฟ้อประกอบไปด้วยเศรษฐกิจคือก้อนเค้กมันไม่ค่อยขยายละ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นใครที่ขายใหญ่เนี่ยเขาผูกขาดได้เขาก็กินก้อนเค้กเก่าไปเรื่อยๆแต่คนที่มาใหม่หรือคนรุ่นใหม่หรือว่าประชาชนตาสีตาสาคนทั่วไปเนี่ยก็จะมีน้อยลงลดลงนะก็จะลำบากขึ้นครับ
ค่ะอาจารย์คะยังขอถามเรื่องของการต่างประเทศนิดนึงอะค่ะตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะออกมาในนามกลุ่ม
อืม
นึกออกไหมแบบ EU หรือว่าอย่าง18ประเทศเขารวมกันในนามกลุ่มใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เริ่มแบบเป็นของแต่ละประเทศก็มีอย่างเช่นกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐออกมาแบบนี้ค่ะกับเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลอย่างนี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของไทยเองจะต้องออก
ครับ
action อะไรไหมหรือต้องแถลงชี้แจงเพื่อให้นานาชาติเขาเข้าใจไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรานะเวลานี้ทำไมถึงต้องยุบก้าวไกลด้วยจำเป็นไหมคะ
ก็เป็นหน้าที่หนึ่งของกระทรวงต่างประเทศนะครับของประเทศไทยที่จะต้องนะครับชี้แจงแต่ผมคิดว่ามันก็ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่า ผลที่ประจักษ์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เถียงยากนะครับคือว่าเถียงยากคือว่ายุบพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งอย่างสะอาดเลยนะอย่างเป็นที่ยอมรับแล้วก็ไม่ใช่เป็นการยุบพรรคครั้งแรกเป็นการยุบพรรคมาอย่างต่อเนื่องเกือบ20 ปีรวมไปถึงบริบทนะถ้าดูในภาพรวมเนี่ยมีการยึดอำนาจไปด้วยอะไรเงี้ยคนก็เริ่มสรุปแล้วครับว่าประเทศไทยไม่เป็นประชาธิปไตย ไม่เป็นประชาธิปไตย
อืม
แต่ถ้าอยากจะเป็นประชาธิปไตยมันก็คือ ง่ายๆคุณตาคุณกวางถ้าเราไม่ต้องไปโฆษณาเราไม่ต้องไปบอกว่าเราเป็นประชาธิปไตยนะก็ไม่มีข้อกังขาก็แล้วไปนะครับแต่ว่าถ้าเราจะอยากเป็นไปบอกคนอื่นเขาในโลกนี้ว่าเป็นประชาธิปไตยแต่ว่ายุบพรรคอยู่เรื่อยๆพรรคชนะเลือกตั้ง
อืม อืม
แล้วก็มีการยึดอำนาจไปด้วยเนี่ยคนก็ถามว่าจริงหรือ
อืม
เป็นประชาธิปไตยหรือ
ครับงั้นถามในมุมใหม่เพราะก็ต้องยอมรับว่าบางประเทศที่อาจารย์บอกว่าณตอนนี้เศรษฐกิจเขากำลังโตแบบควบๆเนี่ยจริงๆประเทศเขาบางทีก็ไม่ได้มีความเป็นประชาธิปไตยมากไปกว่าเรา แต่เขาไม่ได้พยายาม
ครับ
present เรื่องนี้ถูกไหมครับ
มันมีอยู่สองแนวที่มองเรื่องนี้ได้นะครับคือบางประเทศเนี่ยเขาไม่เคยเป็นประชาธิปไตยมาก่อน
ครับ
คือเขาไม่ได้มี ภาพลักษณ์แบบนั้นก็คืออย่างเช่นเวียดนาม
อืม แม้ว่าจะมีการเลือกตั้งแต่ก็พรรคเดิมๆนั่นแหละ
เช่นจีนอะไรเงี้ย ถ้าเราว่าไปจริงๆเขาก็อาจจะเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยภายในพรรคเดียวนะแต่เขามีพรรคเดียว
ครับ อืม
นะครับหรือว่าประเทศที่แบบเมียนมาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีความคนไม่ค่อยมีความหวังอะไรกับเมียนมาขนาดนั้นแต่ของเราเนี่ยผมคิดว่ามันเปรียบเทียบได้สองอย่างคือเปรียบเทียบกับตัวเองตัวเองคือเราเคยมีความเป็นประชาธิปไตยมากกว่านี้
อืม อืม
แต่ว่ามัน ลดทอนลง โดนริดรอนไป แล้วก็มีความเป็นเผด็จการสูงขึ้น นะครับจากการยุบพรรคต่างๆยึดอำนาจต่างๆเนี่ย อันนั้นก็เป็นการเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านนะครับ
ครับ
ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็มีเลือกตั้งไม่นานนี้เองครับแล้วเวลาเลือกตั้งของเขาเนี่ยผมสังเกตสำหรับผมเนี่ยตัววัดตัวหนึ่งนะคือว่าผู้ที่แพ้เลือกตั้งเนี่ยเขาต้องยอมรับ ถ้าผู้ที่แพ้เนี่ยเขาไม่ยอมรับเนี่ยเขาก็ตีโพยตีพายพยายามหาเรื่องอยู่เรื่อยๆมันก็จะไม่มีวันสงบ
อืม
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็คือว่าผู้ที่แพ้เลือกตั้งที่มาจากเสียงประชาชนเนี่ยเขาไม่ยอมรับผล
อืม
เพราะถ้าเกิดยอมรับผลเนี่ย พรรค ก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นรัฐบาลไปแล้ว
อืม
นะครับพอไม่ยอมรับผลเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่เราเห็นมานะครับนั่นก็อินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นประชาธิปไตยแบบล้ำหน้าเลยนะในภูมิภาคสมัยก่อนนี่กึ่งๆเผด็จการนะครับแต่ผมไปอ่านที่เขา
อืม ค่ะ
โต้แย้งกันดีเบตกันในสภาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สังเกตนะเวลาสิงคโปร์อะไรสิงคโปร์เนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไรเขาไม่ได้คุยกันเรื่องว่าพรรค PAP จะโดนยุบไหมหรือว่าจะมีใครเป็นเรื่องอื้อฉาวนู่นนี่เขาคุยถึงเรื่องนโยบาย
อืม
ความจริงแล้วเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยณวันนี้เนี่ยเราน่าจะคุยถึงเรื่องว่าเราจะทำยังไงที่จะเสียบเข้าไปในกับไอ้พวก
อืม
AI พวกปัญญาประดิษฐ์ที่
ครับ
อืม
มันจะนวัตกรรมคือนโยบายต่างๆเราจะทำให้เศรษฐกิจก้าวหน้า
ค่ะ
ให้ระบบการเมืองมันเดินหน้าได้อะไรเงี้ยแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าทุกๆวันเนี่ยเราเนี่ยมีเรื่องอื้อฉาวว่าพรรคนั้นจะโดนยุบไหม
อืม
จะดึงจะดูดยังไง
ผู้นำชื่อใหม่จะชื่ออะไรอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยมีเรื่องที่ประชาชนได้ประโยชน์
ครับคือมันควรจะเป็นเรื่องของการเดินด้านนโยบาย
เอาตรงๆครับ
อันนี้เราเหมือนกับคนย่ำอยู่กับที่ครับ
พูดถึงนโยบายเนื่องจากเวลาจะหมดแล้วเหลือหนึ่งทีขอสั้นๆอาจารย์คิดว่าสุดท้ายจะได้แก้รัฐธรรมนูญไหมเราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมตอนนี้หลายคนเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
ผมว่ายากมากครับเราเห็นว่าสวเนี่ยนะครับที่
ยากมากเลยล่ะ
ยากมากยากมากยากมากครับเพราะว่าก็เป็นที่ประจักษ์ครับเพราะว่าวุฒิสภา
โอ้
ชุดใหม่ที่ ขึ้นสู่อำนาจเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่าอาจจะไม่ได้ฝักใฝ่ที่จะแก้รัฐธรรมนูญอาจจะแก้ยากเพราะต้องผ่านวุฒิสภาด้วยใช่ไหมครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลอะไรเงี้ยมันจะยิ่งทำให้เกิดความเก็บกดนะคุณตาผมคิดว่า
ค่ะ
ความอยากแก้จะสูงขึ้น
อืม
นะครับแต่ว่าการขัดขวางก็จะสูงขึ้นไปด้วย
อืม
อันนี้ก็จะทำให้เกิดความเก็บกดสำหรับสังคมการเมืองไทย
ค่ะขออีกนิดนึงได้ไหมคะพอดีเมื่อกี้นี้เนี่ยเราก็จะค้างอยู่ที่เรื่องของต่างประเทศแล้วอาจารย์พูดถึงความเป็นประชาธิปไตยในบ้านเราเยอะทีนี้ขอถามว่าแล้วพอต่างชาติเขามองมาเรื่องความเป็นประชาธิปไตยในบ้านเราแล้วมันจะส่งผลกับบทบาทของไทยในเวทีโลกยังไงบ้างคะหลังจากนี้ค่ะ
ครับเป็นคำถามที่ดีผมคิดว่า อันนี้หนึ่งก็คือว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่ บทบาทไทยในเวทีโลกเนี่ย ตกต่ำมาเรื่อยๆเพราะว่า เราจะไม่สามารถพังงาดขึ้นมาในเวทีโลกเวทีอาเซียนอะไรได้ครับถ้าว่า บ้านเราไม่เคลียร์กันเองเพราะว่าเวลาไปไหนเนี่ยยกตัวอย่างเช่น
อืม
นายกเนี่ยนะครับ อยู่ดีๆก็ โดนเรื่องถอดถอนขึ้นมาได้
อืม
นะครับเพราะนายกโดนเรื่องถอดถอนแล้วก็คาราคาซังอยู่เนี่ยท่านนายกจะไปคุยกับผู้นำต่างประเทศมันก็ยากเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าคุณจะอยู่อีกนานแค่ไหน
ใช่ถูกต้องครับเดี๋ยววันนี้พรรคนี้คุณจะโดนยุบไหมคุณจะเป็นผู้นำประเทศอีกนานขนาดไหนเพราะฉะนั้นสำหรับต่างประเทศเนี่ยบทบาทเราตกต่ำลงเหมือนกับว่าเราก็เหมือนกับว่าเอาตัวรอดไปวันวันหนึ่งนะครับพูดง่ายๆมันไปพังงาดขึ้นมาหรือว่าไป
เออ
อำนาจต่อรองเราลดลง
อืม
เพราะว่าข้างในประเทศเราเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะไปเดินหน้าเดินหมากต่อเนี่ยมันมีข้อจำกัดมากมายและข้อจำกัดเหล่านี้ก็ไม่ใหม่แต่ว่ามันมากขึ้น
ครับ ครับคำเดียวก่อนปิดรายการประเทศไทยยังมีความหวังไหมมีหรือไม่มีณตอนนี้ครับอาจารย์ฐิตินันท์
มีความหวังเสมอครับ
โอเคอย่างน้อยๆก็ยังมีความหวังเดี๋ยวต้องหาทางได้นะ
เราต้องอยู่ต่อได้ด้วยความหวัง
พอสุดท้ายเดี๋ยวก็จะมีพรรคใหม่เกิดขึ้นพรุ่งนี้หรือว่าพรรคเก่าเปลี่ยนชื่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่น่าสนใจจากข้อแนะนำของอาจารย์นะคะว่าเราต้องไปศึกษาสิงคโปร์เขาเหมือนกันว่าเวลาเขาคุยกันเรื่องของนโยบายมันจะช่วยในการพัฒนาประเทศด้วยนะคะเป็นการบ้านให้เราด้วยเหมือนกันวันนี้ขอบคุณอาจารย์ฐิตินันท์มากเลยจากรัฐศาสตร์จุฬาที่มานั่ง
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับคุณตาครับ
ในรายการพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะเสียดายเวลาหมดแล้วจริงๆ
ขอบคุณครับคุณตาครับ
งั้นก็เดี๋ยวติดตามเป็นข่าวเล่าเรื่องรายการต่อไปเลยนะครับส่วนเราสองคนพบกันใหม่พรุ่งนี้กับ
ค่ะ
Morning Nation ประจำวันศุกร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ